กูบอกมึงแล้ว ฮะ เป็นเจ้าไหนบ้านนี้บ้านมึงนะบ้านมึง พวกกูมาทำบุญให้มึงแล้วหนึ่งปีไม่ได้รับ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  พวกกูมาทำบุญให้มึงแล้ว มีความสุขบ่เออนี่บ้านพวกกูทำให้มึงนะทำ พวกกูเสียงบประมาณโอ้ยแม่มึงวิตาลบ้านมันมีตัวอะไรด้วยอ่ะ
มึงเอาบริวารมึงออกมาทำไม
มึงเอาไปบ้านมาทำไม เอออีตาล
ตาลใครที่ชอบที่ชอบเถอะมึงไม่ต้องห่วงทางนี้นะมึงเดี๋ยวกูหาผู้ชายออกไปให้มึงวันละร้อยคนกูรู้นะว่ามึงชอบแนวกรรมกร
เออ เนี่ยหนึ่งปีแล้วนะจากชุดนักเรียนอ่ะมาเป็นชุดมหาลัยแล้ว จากที่มึงไม่มีบ้านมึงมีบ้านอยู่แล้วแต่มึงต้องเอาบริวารมาให้มึงกูกูกลัว มีความสุขมากนะตาล
ตาลไปแล้วนะ โชคดีนะ
ไปแล้วนะเดี๋ยวกูจะมาเยี่ยมมึงใหม่
รักมึงนะ
แล้วมึงนะบ๊ายบาย